สวัสดีเช้าวันพุธที่ 17 กรกฎาคม 2567 กับ BeyondWealthDaily นะคะ ที่จะมีการอัปเดตข่าวสารการลงทุนในทุกเช้าทุกวันนะคะ รวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดย Beyond Strategy Wealth Team ค่ะ วันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยที่ชี้นำสำหรับการลงทุนต่อจากนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วย IMF นะคะ ที่มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจ โลกเนี่ยในปีนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ 3.2% แล้วก็ปีหน้าจะมีการขยายตัวที่ 3.3% นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ การเติบโตของอเมริกานะคะ คาดว่าจะมีการชะลอตัวลงมาอย่างมีนัยสำคัญนะคะ จากปีนี้ที่ 2.6% มาที่ 1.9% ยูโรโซนแล้วก็อังกฤษค่ะ จะขยายตัวเพิ่มขึ้นมาที่ 1.5% ในปีหน้า และจีนค่ะ เชื่อว่าอาจจะเห็นการชะลอตัวลงมาในปีหน้า แต่ปีนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5% ส่วนอินเดียนะคะ ก็จะเห็นการชะลอตัวลงมาในปีหน้าเช่นกันที่ 6.5% จาก 7% ในปีนี้ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ IMF เขามองว่าปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อค่ะยังคงเป็นความเสี่ยงอยู่ แม้ว่าจะเห็นการชะลอตัวลงมาแต่ก็ยังมีความหนืดโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเฟ้อจากค่าจ้างฝั่งบริการนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอเมริกาค่ะถือว่าเงินเฟ้อฝั่งบริการเนี่ยถือว่าค่อนข้างหนืดนะคะ และหากยังคง ระดับดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปนะคะ ก็จะกลายเป็นแรงกดดันต่อเศรษฐกิจของอเมริกาได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็มีความเป็นไปได้ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนะคะ จากข้อมูลของโพเวลนะคะ ที่มีการแถลงใน Economic Club นะคะเช่นเดียวกับ ECB นะคะ หลังจากที่ลดดอกเบี้ยเดือนมิถุนายนแล้วเนี่ย ในวันพฤหัสนี้คาดว่าจะคงดอกเบี้ย แต่ว่าในเดือนกันยายนค่ะ ก็จะเห็นแนวโน้มของการลดอัตราดอกเบี้ยเช่นกันค่ะ โดยอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาค่ะที่สูงขึ้นเป็นเวลานานนะคะ ก็จะส่งผลต่อดอลลาร์ให้ยังคงอยู่แข็งค่าอยู่ในกรอบนะคะ ก็กดดันปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อในฝั่งของเอเชียแล้วก็ emerging market ด้วยนะคะ ส่วนจีนค่ะเขาเชื่อว่าจะเห็นการฟื้นตัวของการบริโภคภาคเอกชนได้ในปีนี้รวมถึงการส่งออกนะคะ แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องของภาคอสังหาอยู่แต่อย่างไรก็ตามค่ะประเด็นการเมืองของสหรัฐค่ะ ก็จะมีน้ำหนักกับตลาดหุ้นจีนนะคะ โดยล่าสุดค่ะโอกาสที่ทรัมป์จะชนะเนี่ยมากถึง 70% และ Bloomberg Business Week ค่ะ ก็เชื่อว่า ตลาดอเมริกา politics ในอเมริกาค่ะกำลังจะเข้าสู่ยุค Trumponomics นะคะ ก็คือการเรื่องของการลดภาษีแล้วก็ลดดอกเบี้ยนะคะ ก็นโยบายของทรัมป์เนี่ยก็มีการ release ออกมาแล้วค่ะว่าจะมีการลดภาษีนะคะจาก 22% มาที่ 19% นะคะรวมถึงการ deregulate นะคะก็คือข้อกฎหมายบางอย่างจะให้ผ่อนคลายลงทำให้ตลาดเชื่อว่า Bitcoin ค่ะจะกลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะคะจากการลดกฎข้อบังคับบางอย่างนะคะนอกจากนี้ค่ะหากทรัมป์เนี่ยมาเป็นรัฐบาลมาเป็นประธานาธิบดีนะคะก็โพเวลก็จะยังคงสามารถดำรงตำแหน่งประธานเฟดต่อไปได้นะคะแต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนตัวสำหรับรัฐมนตรีการคลังนะคะจากเจเน็ตเยเลนมาที่เจมี่ไดมอนด์นะคะซึ่งเป็นประธาน CEO ของ JP Morgan คนปัจจุบันค่ะ ทั้งนี้ค่ะ Trump Trade นะคะก็ยังคงเป็นกระแสที่เกี่ยวกับการลงทุนนะคะโดยจากนโยบายของทรัมป์ที่เอื้อต่อตลาดหุ้นก็จะเห็นได้ว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะทั้ง เรื่องของตลาดหุ้นนะคะจากการลดภาษีแล้วก็ลดข้อกฎหมายบางอย่างให้ผ่อนคลายมากขึ้นในขณะที่ผลกระทบกับความเสี่ยงของจีนดูจะรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะเพราะอาจจะมีการเก็บภาษีนำเข้าจากจีนเพิ่มขึ้นถึง 60-100% เลยทีเดียว ส่วนสินทรัพย์ลงทุนค่ะที่น่าสนใจนะคะสำหรับหากทรัมป์ชนะนะคะก็อาจจะเป็นตลาดหุ้นนั่นเองนะคะโดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มการเงินนะคะแล้วก็เทคโนโลยีนะคะรวมถึง Bigcoin ค่ะดอลลาร์ก็อาจจะมีการแข็งค่าขึ้นมาได้นะคะจาก trade tariff นะคะในขณะที่นักเศรษฐศาสตร์บางคนนะคะเขาก็เชื่อว่าการผ่อนคลายนโยบายของทรัมป์หลายๆอย่างรวมถึงการลดภาษีค่ะจะกดให้ดอลลาร์อ่อนค่าลง ส่วนประเด็นดอกเบี้ยค่ะเชื่อว่าจะเห็นการผ่อนคลายมากขึ้นก็สะท้อนผ่าน bond yield นะคะที่ตอนนี้ค่ะก็เป็น bullish trend นั่นเองนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็น steepening หรือ flattening นะคะก็คือ spread ตัวสั้นกับตัวยาวเนี่ยมันมีความกว้างหรือแคบลงนะคะแต่ภาพรวมเนี่ย bond yield มีการปรับตัวลดลงมาก็จะเป็นบวกต่อตลาดหุ้นนั่นเองนะคะและล่าสุดค่ะ spread 2/10 ปีนะคะก็ติดลบน้อยลงค่ะก็เป็นปัจจัยสนับสนุนทางการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกานั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะนักเศรษฐศาสตร์เขาเชื่อว่า 10 year bond yield ค่ะอาจจะเห็นการเร่งตัวขึ้นได้บ้างนะคะจากนโยบายของทรัมป์แล้วก็รวมถึงเงินเฟ้อก็อาจจะเพิ่มขึ้นจึงให้น้ำหนักกับการลงทุนใน short duration มากกว่า long duration ค่ะ ส่วนประเด็นดอกเบี้ยนะคะก็ถือว่ามีแนวโน้มในการผ่อนคลายที่มากขึ้นนะคะหลังจากเห็นสัญญาณเงินเฟ้อชะลอตัวลงมาจากถ้อยแถลงของโพเวลทำให้ swap price ล่าสุดค่ะก็ fully price in แล้วนะคะกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเดือนกันยายนที่ 103% ตามมาด้วยเดือน November แล้วก็ December นะคะโดยเชื่อว่าโอกาสที่มีความเป็นไปได้ที่จะลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้3ครั้งนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะตามที่เราอัปเดตไปเรายังเชื่อว่าอยู่ที่2ครั้งนะคะซึ่งจากตัวเลข retail sale เมื่อคืนนี้ที่ออกมาก็สะท้อนความคิดของเรานะคะว่า ค้าปลีกค่ะยังคงเติบโตอยู่คนอเมริกันยังมีกำลังซื้ออยู่นะคะทำให้เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยเป็นลักษณะแบบ soft landing มากกว่า hard landing ค่ะซึ่งยอดค้าปลีกในอเมริกานะคะไม่ ที่ไม่รวมน้ำมันแล้วก็รถยนต์นะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากสุดในรอบ3เดือนนะคะที่ 0.8% นะคะทำให้รายปีก็เลยมีการขยายตัวที่ 2.28% โดยมีเพียง3รายการค่ะจาก13รายการนะคะที่มีการปรับตัวลดลงมา โดยความน่าสนใจหลักๆค่ะก็จะมีอยู่ที่ Retail Control Group Sale นะคะซึ่งก็เป็นการรวมของข้อมูลค้าปลีกที่ใช้ในการคำนวณ GDP นะคะก็ถือว่ามีการเร่งตัวขึ้นมา 0.9% มากสุดตั้งแต่เมษายนปี 2023 ก็จะสะท้อนว่า GDP ของอเมริกาค่ะก็ยังไม่ได้ถดถอยหรือว่าลดลงไปอย่างแรงๆนะคะยังถือว่ายังคง solid อยู่นะคะในขณะที่ยอดค้าปลีกที่เพิ่มขึ้นค่ะมาจากการลดราคาอย่างมากในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะเพราะว่าต้องบอกว่ามีการใช้จ่ายด้านบริการที่ค่อนข้างมากกว่าการใช้จ่ายเรื่องของการซื้อสินค้านะคะที่มีการลดลงไปประมาณ 0.4% ทำให้เรายังคงต้องติดตามตัวเลข PCE นะคะที่จะมีการประกาศในวันศุกร์ที่ 26 นี้นะคะซึ่งก็เชื่อว่าเฟดค่ะจะ maintain สำหรับการประชุมในเรื่องของดอกเบี้ยค่ะ นักเศรษฐศาสตร์จำนวนมากก็อาจจะมีความกังวลนะคะกับตัวเลขกับเศรษฐกิจของอเมริกานะคะที่หากเฟดลดดอกเบี้ยช้าไปเนี่ยอาจจะมีความกังวลได้นะคะเพราะว่าจากตัวเลข unemployment นะคะที่เร่งตัวขึ้นแตะ 4.1% รวมถึง Core CPI ค่ะที่ชะลอตัวลงมาก็ทำให้ Goldman Sachs ค่ะเขาเชื่อว่าอาจจะเห็นการลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้ได้เลยนะคะสิ้นเดือนนี้ซึ่งไม่เห็นจำเป็นต้องรอไปอีก 7 สัปดาห์นะคะสำหรับการประชุมในวันที่ 18 กันยายนแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็อาจจะต้องมาดูเรื่องของประเด็นเงินเฟ้อกันอีกนะคะและเราก็ยังคง maintain น้ำหนักของดอกเบี้ยในการลดปีนี้ที่ 2 ครั้งค่ะโดย hedge fund หลายแห่งนะคะก็เลยมีจาก bond yield ลักษณะของ bond yield นะคะทำให้ hedge fund หลายแห่งเนี่ยเขาก็มีการเตือนไปที่นักลงทุนนะคะว่าให้ rotate เงินนะคะออกจาก money market นะคะที่มีมูลค่ากว่า 6.14 trillion นะคะเข้าสู่ตลาดหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้ที่เป็น long duration มากขึ้นนะคะด้วยเม็ดเงินที่ไหลเข้ามากว่า 44,000 ล้านนะคะในบอนด์ตอนนี้นะคะมากกว่า 3 เท่าจากปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีเงินไหลเข้าในกองทุนหุ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะประเด็นเรื่องของ mortgage rate นะคะก็ที่สูงขึ้นก็เลยทำให้demand ในอสังหาเนี่ยมีการชะลอตัวลงมา จึงเชื่อได้ว่า factor เรื่องของอสังหาก็จะเป็น leading indicator อีกตัวหนึ่งได้นะคะสำหรับเรื่องของประเด็นดอกเบี้ยโดย developer ค่ะ
That home prices actually also went up a lot between 2016 and 2020.
ส่วนมากตอน นี้เขาก็เชื่อ ว่า เฟดจำเป็นต้องลด ดอกเบี้ยนะคะเพราะต้องการเห็น
They also went up about 40%.
30 year mortgage rate นะคะต่ำกว่า 65% ซึ่งก็ imply ได้ว่าจะเห็นการลดอัตราดอกเบี้ยที่มากกว่า 2 ครั้งค่ะ ตลาดหุ้นอเมริกาตลาดหุ้นสหรัฐนะคะมีการปรับตัวบวกโดย S&P 500 ก็ทำ all time high อีกครั้งนะคะ NASDAQ flat นะคะในขณะที่ rotation sector ยังคงขับเคลื่อนกระแสการผ่อนคลายทั้งดอกเบี้ยแล้วก็ภาษีนะคะทำให้หุ้นกลุ่ม small cap ค่ะเร่งตัวขึ้นกว่า 3.5% เมื่อวานนี้นะคะแล้วก็รวมกัน 4 วันเนี่ยแตะผลตอบแทนเนี่ยแตะที่ 11%แล้วนะคะทำให้ Russell 2000 ก็แซงหน้า NASDAQ 100สำหรับเดือนนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะหากมาดูความเสี่ยงในช่วงของการประกาศผลประกอบการแล้วก็ เรายังเชื่อว่าหุ้นกลุ่ม Big Cap ค่ะยังคง outperform ได้นะคะในขณะที่ small cap ค่ะตัวของ earning เนี่ยอาจจะออกมาไม่ค่อยดีดังนั้นค่ะการลงทุนใน small cap จึงเน้นระยะสั้นแล้วก็ใช้ความระมัดระวังสูงนะคะแล้วเราก็ยัง recommend ให้ buy on dip สำหรับหุ้น Big Cap นะคะโดยเฉพาะในหุ้นกลุ่ม growth ที่เชื่อว่า earning จะออกมาดีค่ะ ส่วน correlation ระหว่าง small cap กับ 2 year bond yield นะคะที่สวนทางกันก็มาจาก Trump Trade นะคะและรวมถึง 10 year เนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงเช่นกันในขณะที่ S&P 500 ค่ะถือว่าปรับตัวยาวนานมากที่สุดใน 351 session นะคะที่ไม่ลดลงต่ำกว่า 2% ซึ่งยาวนานมากตั้งแต่เกิด financial crisis ที่ผ่านมานะคะและความยืดหยุ่นของเศรษฐกิจอเมริกาค่ะทำให้ S&P 500 ค่ะยังอยู่ในโหมดของเขาเรียกว่าอยู่ใน bullish trend นั่นเองนะคะโดยปัจจุบันค่ะ Market Cap ของ S&P 500 เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 18 trillion ดอลลาร์แล้วนะคะก็แตะจุดต่ำสุดในเดือนตุลาคมปี 2022 ค่ะ ส่วน earning นะคะต้องบอกว่า Bank of America ค่ะ earning ประกาศออกมาก็ beat estimate นะคะแล้วก็ดัชนี KBW Bank ค่ะมีการปรับตัวสูงขึ้นใน 4 วันที่ผ่านมานะคะ 5% bond yield ค่ะมีการปรับตัวลดลงในทิศทางเดียวกับดอลลาร์ส่วนทองคำทำ all time high นะคะที่ระดับ 2,472 เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะราคาน้ำมันค่อนข้างแฟลตนะคะตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวลดลงมา 0.6% ส่วนเอเชียเช้านี้เชื่อว่าจะได้ประโยชน์จาก sentiment เชิงบวกของการลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็นโยบายผ่อนคลายต่างๆของอเมริกานะคะโดยเราก็เห็นเม็ดเงิน fund flow เนี่ยไหลเข้าไปใน EM Emerging Market นะคะแล้วก็เอเชียที่ไม่คำนวณรวมกับจีนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ